สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ที่ใช้เวฟร้อยสิบไอนะครับ สำหรับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เจอปัญหานี้นะครับก็คือ อผมเปิดสวิตช์นะครับเปิดสวิตช์ แล้วพอ
พ่อจะ
มาแตะนะครับ แตะไฟเบรกนะครับ ตัวนี้ผมกำดิสเบรกแล้วนะครับ ก็คือไฟเบรกมันไม่ออกนะครับ แล้วก็
คุณพ่อ
ผม
คุณพ่อถัดหนัง
ผมเหยียบนะครับสต็อกไฟเบรกนะครับ
พ่อจะ
ไฟเบรกไม่ติดนะครับ
พ่อจับ ทำได้
เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทดูนะครับเราไฟเบรก ไฟหลอดไฟท้าย หลอดไฟท้ายก็ติดนะครับ พอสตาร์ทแล้วก็ไฟไฟท้ายติดนะครับ ก็คือสาเหตุนี้นะครับ ผมว่าน่าจะเป็นที่ตัวหลอดไฟนะครับเดี๋ยวอันดับแรกนะครับเรามาดูที่ หลอดไฟท้ายก่อนนะครับ
คุณพ่อ
เรามาลองแกะแกะดูก่อนนะครับ
คุณพ่อ คุณพ่อ
เรามาแกะดูหลอดไฟท้ายก่อนนะครับว่า เป็นที่
พ่อไม่เชื่อหนังพี่พ่อมา
หลอดไฟท้ายเสียหรือเปล่านะครับโอเคโอเคเดี๋ยวเรามาลอง มาแกะไฟท้ายกันเลยนะครับ ในส่วนตัวนี้นะครับจากประสบการณ์นะครับผม ผมว่าน่าจะเป็นที่หลอดไฟท้ายนะครับ กรณีนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับลองแกะ ไฟท้ายชุดนะครับหลอดไฟท้ายมามาดูก่อนนะครับ เพราะว่าตัวหลอดไฟนะครับ ตัวนี้จะเป็นหลอดใหม่นะครับ ปกติจะมี มันจะมีขั้วสองขั้วนะครับมี อ่า ขั้ว ไฟนะครับไฟ ไฟเบรกแล้วก็ไฟที่ติดจากเครื่องยนต์นะครับ อาจจะมี ไส้อัดไส้
พ่อป้า
ในส่วนของไฟเบรกนะครับอาจจะเสียก็ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันครับ
ว่าพ่อโอ้ย เพราะฉะนั้นแก้ผนังจะ จะพังแล้ว
โอเคนะครับเราก็มา
พ่อเจอ
เปลี่ยนอ่า น่าจะใช่แล้วครับ
ที่พ่อจะไปไหน
อ่าเพราะว่าสังเกตนะครับตัวหลอดนะครับจะ ดำปีเลยนะครับ น่าจะ
เด้ มามา
น่าจะเสียนะครับหลอดน่าจะเสีย
ท่านไหม
ในส่วนของขั้วของไฟเบรกนะครับ
ไหนนี่ไหนนี่ไหนนี่ไหน
อ่าตัวนี้เป็นหลอดเดิมนะครับหลอดเก่าตัวนี้มาของใหม่นะครับ
มา โตโต อะไร
หากมีเสียงแทรกก็กราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ เพราะว่าวันนี้อยู่กับ
พ่อจับ
ลูกชายนะครับ อ่า ลูกชายนะครับ
คุณพ่อคุณพ่อ
เงียบลูกเงียบ ก็กราบขออภัยด้วยนะครับ วันนี้มีเจ้าตัวเล็กนะครับ
พ่อ
มาป่วนนะครับ เงียบลูกเงียบ โอเค โอเค อ่า เดี๋ยวเรามาลองเปิดสวิตช์นะครับ อ่า
พ่อ
อ่า ผมก็จะลองแตะ แตะ แตะในส่วนนะครับ น่า ไฟ ไฟติดแล้วนะครับ ก็เป็นอันว่านะครับ เป็นที่ตัวหลอดไฟนะครับ ตัวหลอดไฟตัวนี้นะครับ แต่ผมเหยียบสต็อก อ่า ติดนะครับ โอเค
พ่อจ๊ะ
อ่า ติดปกตินะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็
คุณพ่อ
ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สาเหตุก็เป็นที่หลอดไฟนะครับ ก็ยังไงถ้าเพื่อนๆเจอปัญหานี้นะครับ ก็ ลองนะครับ ลองเช็คดูหลอดไฟก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ กำลังดูอยู่นะครับ ก็รบกวนนะครับ ฝากขอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ต่อๆไปนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ